ธรรมแห่งการตื่นรู้ที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ภายใต้ธรรมทั้งหลายทั้งปวงของพระตถาคตเจ้านั้น อยู่ภายใต้ธรรมอันเป็นหลักชัยของการบรรลุมรรคผลนิพพาน ภายใต้หลักการเดียวกัน เป็นธรรมอันเป็นหนึ่งเดียว เป็นธรรมอันเป็นสากลโลก เป็นธรรมอันไร้ซึ่งกาลเวลา เป็นธรรมอันจริงแท้และสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง มิใช่ฟังคำจากใครเขาว่า มิใช่ฟังคำจากใครเขาบอกเล่า มิใช่ฟังคำจากการตื่นข่าว อันว่าคำคนเขากล่าว อันว่าคำคนเขาเล่า พูดมานั้น ล้วนมีทั้งคำจริงและคำลวง ที่ผสมปนเป ปะปนกันไปต่างๆนานา ตามแต่วาจาของบุคคลนั้น หลักการเข้าถึงซึ่งธรรม แห่งการหลุดพ้นจากวัฏสงสารของพระพุทธองค์นั้น คือทาน ศีล ภาวนา อันเป็นสัมมาทิฏฐิที่ถูกต้อง นั่นหมายถึงความบริสุทธิ์ ทานที่บุคคลได้ให้ไปนั้น จะต้องปราศจากกิเลสตัณหา ที่หวังผลใดๆ นอกไปเสียจากการปล่อยวาง สละละทิ้ง ในความตระหนี่และเห็นแก่ตัวของบุคคลเท่านั้น ศีลจะต้องมีความบริสุทธิ์ อันเกิดจากจิตที่อยู่ภายใน ที่ตั้งมั่นและดำรงรักษาเอาไว้ ด้วยจิตที่ไม่เบียดเบียนทำร้าย ทั้งต่อตนเองและผู้อื่นฉะนั้น ภาวนาจะต้องเกิดขึ้นมาจากการปฏิบัติ อันเป็นสัมมาทิฏฐิ มีความเพียรวิริยะอย่างตั้งมั่น และมีความอดทนที่เด็ดเดี่ยว และมั่นคงด้วยความศรัทธา จนบังเกิดขึ้นซึ่งปัญญาญาณที่ตื่นรู้ในธรรมอันถูกต้องนั้น มรรคผลและนิพพานนั้น มีกาลเวลาที่เป็นตัวชี้วัดบุคคลที่จะตรัสรู้ธรรมนั้น อย่างชัดแจ้งและชัดเจน ทั้งห้วงเวลาของภพชาติ คือการเวียนว่ายตายเกิดในห้วงแห่งวัฏจักรอันยาวนาน ทั้งห้วงเวลาของการสร้างและสั่งสมในบารมีธรรมทั้ง สามสิบ ประการอย่างมากมายของตัวบุคคลผู้บรรลุธรรมนั้น ภายใต้แนวทางอันชี้ชัดเจน บนทางดำเนินตามรอยทางอันถูกต้องขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างไม่ผิดเพี้ยนแต่ประการใด ธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น ย่อมปราศจากมลทินในใจ คือความหลงผิดในเหตุแห่งอวิชชาทั้งหลาย อันมาจากอาสวะกิเลสที่ยังหลงเหลือและติดค้างอยู่ในสันดานเบื้องลึกนั้น อันจะเป็นปัญญาญาณในทางแห่งมิจฉาทิฏฐิในธรรม อันจะกลายเป็นรากเหง้า ของธรรมแห่งเดียรถีย์ทั้งหลาย ธรรมทั้งหลายใดๆ อันมาจากความบริสุทธิ์แห่งสัมมาทิฏฐิ ปราศจากและเบาบางแล้ว ซึ่งอาสวะกิเลสภายในใจ อันจะเป็นเหตุแห่งธรรมที่ข้องขัดต่อการบรรลุธรรมในมรรคผลและนิพพานนั้น เหล่าอริยชนทั้งหลายพึงกระทำจิตของตนเองนั้น ให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้วและผ่องใส ในการปฏิบัติกิจอันยิ่งใหญ่นั้นเสียก่อน ธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้น เป็นของปัจเจกบุคคล อันเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ในความบริสุทธิ์และดีงาม ด้วยตัวของตนเองนั้นแล สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิตและจิตวิญญาณ เป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย